วันนี้มาต่อกันในตอนที่สองของหมู่บ้านแม่กำปอง บ้านแม่กำปอง เป็นหมู่บ้านเก่าแก่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพมาจากอำเภอดอยสะเก็ด บ้านแม่กำปอง อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร และอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ลักษณะการตั้งบ้านเรือนของบ้านแม่กำปองจะตั้งเรียงรายในหุบเขา และสองฝั่งของลำห้วย สภาพทั่วไปของชุมชนรายล้อมไปด้วยภูเขา มีไร่ชา กาแฟ และมีน้ำตก และป่าที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดอยม่อนล้าน รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี บ้านแม่กำปองปัจจุบันมี หนึ่งร้อยสามสิบสอง หลังคาเรือน มีประชากรประมาณ สามร้อยหกสิบสอง คน อาชีพหลักของชาวชุมชนบ้านแม่กำปองคือ การทำเมี่ยง หรือชา อาชีพรองคือ การปลูกกาแฟ ค้าขาย และรับจ้าง ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเมืองที่นับถือศาสนาพุทธ ลักษณะทางสังคมของบ้านแม่กำปอง ชาวบ้านอยู่กันแบบพึ่งพา เหมือนญาติพี่น้อง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกัน มีความเชื่อในพิธีกรรมต่างๆของชุมชน มีความเคารพในกฎระเบียบกติกาของชุมชน และสมาชิกมีส่วนร่วม ในการพัฒนาชุมชนในทุกรูปแบบ บ้านแม่กำปองมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ มีความหลากหลายทางชีวภาพของพืชพันธุ์ตามธรรมชาติ มีอากาศที่สะอาด และแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ มีดอกไม้สีเหลือง แดง ขึ้นบริเวณใกล้ๆลำห้วยตลอดแนว ชาวบ้านเรียกดอกไม้นี้ว่า ดอกกำปอง รวมกับมีลำธารไหลผ่านหมู่บ้าน จึงรวมเรียกว่า แม่กำปองซึ่งเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน ความสุขของการมาท่องเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปอง คือการได้มาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ ความเป็นธรรมชาติของป่าไม้ ลำธาร และวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ยังคงเรียบง่าย และอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว โดยอาจเลือกเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ หรือนอนพักโฮมสเตย์ของชาวบ้าน ซึ่งมีให้บริการอยู่หลายแห่ง ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเพื่อชมวิถีชีวิตของชุมชน ดูการเก็บชา ใบเมี่ยง และการปลูกกาแฟ ในหมู่บ้านแม่กำปอง มีโฮมสเตย์สวยๆ ร้านกาแฟเก๋ๆอยู่มากมายให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อน มาหามุมถ่ายรูปสวยๆ มาชิมอาหารพื้นเมืองซึ่งมีให้เลือกอยู่มากมายหลายอย่าง รวมถึงอากาศที่เย็นตลอดทั้งปี